ตอนนี้เตรียมของมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมจะขนส่งไปที่หาดใหญ่เพื่อไปช่วยพี่น้องชาวหาดใหญ่ที่ตอนนี้ประสบอุทกภัยนะครับ มารอบนี้เรา ส่งไปพร้อมกับอีจันนะครับเพจอีจันเพราะว่า อีจันเขามีแคมเปญหาดใหญ่ต้องไหวนะครับ แล้วก็เราก็สู้ส่งไปด้วยกัน ของที่ส่งไปอะครับก็จะมีพวกของใช้จำเป็นอย่างที่หนึ่งถ้าเป็นกลุ่มอาหาร มันจะเป็นอาหารที่สามารถทานได้เลยทันที แล้วก็ทานง่ายที่สำคัญคือมีฮาลาลด้วยมีฮาลาล นอกเหนือจากนั้นก็จะมีของใช้ของผู้หญิงของคุณผู้หญิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกผ้าอนามัยหรือว่าของใช้ส่วนตัว แล้วก็จะมีพวกเขาเรียกอะไรนะผ้าเช็ดตัว มีผ้าถุงใดๆต่างๆ มีหมดเลย อันนั้นก็จะเป็นปลากระป๋องอย่างเงี้ยครับ เนี่ยส่งไปหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นเนี่ย ทั้งหมดเลยนะครับ ของใช้ของผู้หญิง ของใช้ของเด็กก็มีแพมเพิร์สก็มี แล้วก็ของกินแล้วก็น้ำดื่ม ของที่สำคัญจำเป็นส่งไปทั้งหมดนะครับ ส่วนฝั่งนี้น้องๆเขากำลังช่วยกันเตรียมแพ็คเพราะว่าจะเริ่มลำเลียงส่งไปที่หาดใหญ่แล้วครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหารเข้ามาช่วยด้วยนะครับ จริง ๆ ต้องขอบคุณเพจอีจันด้วยนะ เพราะว่าทำให้เราได้มีโอกาสส่งของได้สะดวกขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้ พี่เอก็ไม่รู้ว่าเราจะส่งไปยังไงเนาะ แต่ตอนนี้พอเพจอีจันแบบ work เรื่องนี้อยู่เราก็เข้ามาจอยด้วยนะครับ ก็รู้สึกว่าจริง ๆ วันนี้เป็นวันเกิดพี่เอด้วยแหละนะครับ ก็ถือว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่อยาก มันเป็นวันเกิดที่ หดหู่อะครับ มันเป็นวันเกิดที่หดหู่ไม่อยากให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ แต่ท้ายสุดแล้วมันเกิดขึ้นแล้วก็คนไทยด้วยกันก็ช่วยเหลือกัน แล้วก็ให้กำลังใจกันเนาะ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากอีกคนกลุ่มหนึ่งที่อยากส่งกำลังใจให้มาก ๆ นั่นคือ กลุ่มเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร ที่กลุ่มกู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องของเราอยู่ที่โน่นนะครับ ก็ ส่งกำลังใจให้รู้ว่ามันหนักมากๆ แล้วก็หัวใจทุกท่านยิ่งใหญ่มากๆนะครับ ขอกราบหัวใจกู้ภัยแล้วก็อาสาสมัครทุกท่านนะครับ ส่วนผมอาจจะไม่สามารถเดินทางไปได้ แต่ขอส่งกำลังใจ แล้วก็ส่งของเหล่านี้ไปช่วยสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะครับ ท้ายสุดแล้วส่งความรักความห่วงใยแล้วก็ หาดใหญ่ต้องไหวนะ